พี่ก็เคยแต่งตัวเลยจะถามป่ะ
สตรีมอยู่หน้าไม้ที่เดี๋ยว
เดี๋ยวนะ
ไหนอีก
มากมาย แล้วแต่
ไปแล้ว
พี่อุ้ยพี่แอนอยู่ไหนวะพี่แอนนะ
ต้องโทรหาโค้ชป่ะวะ ต้องโทรหาโค้ชใช่ไหม
โทรให้หมดเลย เขาจะถ่ายรูปอ่ะเขาจะถ่ายรูป แล้วใครจะถ่ายวะ
อยู่ใกล้กันอย่างนี้เราคงไม่โดนด่านะ
วันนี้ก่อนเดี๋ยวได้ถ่ายเหรอ อ๋อโพลารอยด์
นี่คือชั้นอะไรวะ จี ชั้นจี กดไม่หน่อยได้ปะบีป่ะ มีหนึ่ง
ต้องยังไงสะบัดสะบัด เอาเหรอ เฮ้ยเมื่อกี้สะบัดบังกล้องกับเบนเอาใหม่
มันไม่ติดอ่ะ
มันจะติดนิ้วอ่ะ ไม่มี
จะถ่ายเหรอไม่มีกล้องอ่ะกล้องไม่ว่าง
เดี๋ยว
นะครับนะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนชุดผ้า
บ๊ายบาย
เปลี่ยนชุดก่อนนะให้ไปเปลี่ยนชุดก่อนอ๋อเปลี่ยนชุดก่อน
เป็นหล่อเอาแล้ว
โอ้ยลูกกูชนไม่ได้เลย แล้วหนูก็ยังไม่ได้ถ่ายกับใครเลย
ชมมาอยู่กันดีกว่าหนึ่งสองสามมาหล่อนะ
ไม่ได้ถ่ายเลยค่ะ
วันศุกร์ไปงานกันตี
เดี๋ยวเบนไปเปลี่ยนชุดเดี๋ยวออกมา
พี่บอลเดี๋ยวถ่ายรูป
ต้องคุยกับ
รู้ที่ถ่ายตรงนี้แสง
พี่ได้ไหมอ่ะ
ห้องมันเป็นห้อง
ไม่แสงก็ที่จะ
เดี๋ยวเปลี่ยนชุดก่อนเดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวเปลี่ยนชุดก่อน ไม่ได้ฟังเห็นตัวสิ่งเขาวิ่งเลย